สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนกกระแตแต้แว้ดเพิ่นมาฟักไข่ครับพี่น้อง สายพันธุ์คอดำปากแดงครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นมาฟักไข่แล้วครับ อาจจะวางไข่ได้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วครับพี่น้อง สายพันธุ์นี่น่าฮักครับพี่น้อง เพิ่นจะวางไข่ช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละครับพี่น้อง สายพันธุ์คอดำปากแดง โอ้ยครับพี่น้อง น่าฮักขนาดพี่น้องเบิ่ง แล้วก้อนหินนะครับพี่น้อง เฮ็ดฮังหรือเศษไม้นี่แหละครับ เรียงๆ เฮ็ดฮังเบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ้น เก็บเศษไม้เศษหินบริเวณใกล้ๆ นี่นะครับ มาวางเรียงเฮ็ดฮัง โอ้ย น่าฮักขนาดพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์คอขาวครับพี่น้อง คอขาวปากแหลมยาว สายพันธุ์น่ะชอบอยู่ในทะเลครับ แล้วก็มาวางไข่บริเวณแถวนี้คือกันนะครับ หลายหลายครับพี่น้อง สายพันธุ์นั้น แต่สายพันธุ์คอดำปากแดงนี่ครับ พ้ออยู่สองคู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็โชคดีหลาย ได้พ้อฮังเพิ่นครับพี่น้อง มีไข่อยู่สามฟองครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เพิ่นจะเก็บเศษหินก้อนหินนี่แหละครับ มาวางเรียงๆ เฮ็ดฮัง อยู่ในฮังเพิ่นมีแต่ก้อนหินนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นหมอน นกกระแตแต้แว้ด มันแม่นอยู่บ่ล่ะครับ ผมว่าเป็นก้อนหินเด้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นหมอนว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง พุ้นเพิ่นเก็บก้อนหินโยนโยนโยนมาใส่ฮังเพิ่นพี่น้อง พุ้น เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง นั่นน่ะคือก้อนหินล่ะครับ ก้อนหินอยู่บริเวณใกล้ๆ นี่ครับ เก็บดีดดีดดีดขึ้นมาใส่ฮังเพิ่นไว้พี่น้อง นี่คือนกกระแตแต้แว้ดสายพันธุ์คอดำปากแดงครับ ถ้าคอขาวนั่นนะครับ เพิ่นเอาเศษหญ้าเด้อครับเฮ็ดฮัง สายพันธุ์คอขาว มีอยู่ครับ สายพันธุ์คอขาวแถวนี้หลายครับ สายพันธุ์คอขาว ถ้าเป็นสายพันธุ์คอดำปากแดงอยู่นี่มีแค่สองคู่แค่นั้นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งครับ เพิ่นเอาก้อนหินดีดใส่ฮังเพิ่นพี่น้อง คือนกกระแตแต้แว้ดสายพันธุ์คอดำปากแดงครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เอาก้อนหินดีดดีดมาใส่ฮังไข่เพิ่นไว้พี่น้อง บ่แม่นอาหารเด้ครับพี่น้อง มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยครับ ดีดขึ้นมาใส่ฮังไว้ พุ้นเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้องก็ติดตามนกกระแตแต้แว้ดจนกว่าเขาจะฟักออกมาเป็นตัวให้พี่น้องเบิ่งพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะปีที่แล้วหลายหลายพี่น้อง ปีที่แล้วก็เบิ่งแบบนี้แหละครับ ปีที่แล้วหลาย ปีที่นี่ก็หลายคือกันนะครับ แต่หญ้ารกแน่ ปีนี้หญ้ารกแน่ก็บ่ค่อยหลายเท่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วหลายแฮงครับ เบิ่งครับ เก็บก้อนหินแล้วดีดมาใส่ฮังเพิ่นพี่น้องพุ้น สังเกตเบิ่งดีๆ นะครับพุ้น ก้อนหินดีดดีดขึ้นมาพี่น้อง สะบัดใส่มาใส่ฮังไว้ นั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งป๊าด สะบัดก้อนหินใส่ฮัง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ้น เศษก้อนหินล่ะครับ อยู่แถวนั้นก้อนหินหลาย ก็เขี่ยดีดดีดขึ้นมาใส่ฮังเพิ่นไว้ เบิ่งพี่น้องพุ้น เปิ้นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาน่าฮักเนาะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ พุ้นล่ะครับ จนกว่าเขาจะฟักออกมาเป็นตัว ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน พี่น้อง นกกระแตแต้แว้ดครับพี่น้อง สวัสดีครับ